ครับขอบคุณมากครับ ครับ การตั้งคณะกรรมาธิการการคมนาคมครับเรียนเชิญท่านประธานกรรมาธิการได้เสนอจำนวนและรายชื่อกรรมาธิการครับ
ครับต่อไปเป็นรายชื่อคณะกรรมาธิการการคมนาคมนะครับจำนวนสิบเจ็ดท่านครับ หนึ่ง นางจุฑารัตน์นินเปรม สอง นายฉลองทองนะ สาม นายชูชีพเอื้อการ สี่ นางณัฐินีพรจันทรโนไทย ห้า นายธนัญชัยแซ่จึง หก นางธารณีปรีดาสัน เจ็ด นางสาวนิชาภาสุวรรณนาค แปด นายปราณีตเกรัม เก้า นายพิชาญพรสิริประธาน สิบ นายพมรเชาสิริกุล สิบเอ็ด นายมานะมหาสุวีรชัย สิบสอง พลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษ สิบสาม นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร สิบสี่ นายสมชายเล่งหลัก สิบห้า นายสุนทรชาวกิจค้า สิบหก นายสุพันธ์สอนชัย และ สิบเจ็ด นายอเนกวีระพจนานันท์ ครับ